คุณผู้ชมครับ เมื่อสักช่วงเช้า 9:30 นที่ผ่านมามีผู้ไปพบซากของปลาโลมาอิรวดีอยู่กลางท้องทะเลนะครับที่ไชยาเป็นรายงานมาจากผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับทาง ชาวประมงในพื้นที่ก็คือคุณนพสินยังอ้นครับอยู่ในพื้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่าตอนเช้าก็ออกเรือไปหาปลาตามปกติที่ชายหาดแหลมซุยครับ ออกไปได้500 เมตรเจอกับซากปลาโลมาหัวหมอนหรือว่าปลาโลมาอิรวดีเพศผู้อายุ 5-6 ปียาว 2.5 เมตรนะครับขึ้นอืดกลางทะเลท้องเริ่มปริแตกแสดงว่าตายมาไม่ต่ำกว่า 2-3 วันก็เลยช่วยนำซากขึ้นมาที่ฝั่งแล้วก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ประมงที่ไชยาให้ไปตรวจสอบต่อไปด้วย สาเหตุการตายของปลาโลมาอิรวดีตัวนี้นะครับเจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจเกิดจากอาการช็อกน้ำหรือว่าน็อกน้ำเพราะช่วงที่ผ่านมาในพื้นที่ดังกล่าวมีเรือประมงขนาดใหญ่ออกหาปลาพร้อมกันหลายลำแล้วอาจจะส่งผลกระทบกับสภาพของน้ำแล้วทำให้ปลาโลมาเกิดอาการช็อกหรือว่าน็อกน้ำตายได้ก็เป็นสัตว์ที่หาดูยากนะครับสำหรับปลาโลมาอิรวดีมีหลายชื่อครับภาษาใต้เขาเรียกโลมาหัวหมอนถ้าภาษาลาวเขาเรียกปลาข่านะครับแต่ว่าตอนนี้ก็หาดูยากขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ ครับ